ครับสวัสดีครับ วันนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมได้เอา กบมาลงบ่อดินนะครับ เพิ่งทำเสร็จ เสร็จปุ๊บก็ลองเอาลงเลย จะได้ดูเป็นธรรมชาติอีกนะครับ ส่วนบ่ออื่นนั้น ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ลองหลายวิธีนะครับ เพิ่งทำเสร็จหมาดๆ นี่ครับ บ่อดิน บาย ไอซี่ อบอบ กบเชียงรายนะครับ อาจจะให้ดูนะครับ เพิ่งย้ายจากออกบ่อนี้ไป นี่ก็กำลังเติมน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ สำหรับปลายังคงอยู่เหมือนเดิมครับ น้ำเขียวปื๋อเลยครับ อ่า อันนี้ครับ อันนี้ผมกะว่าจะให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แต่จะเลี้ยงให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ยังไม่ทันอะไรเลย ตอนนี้ทำทำบ่อดินแล้วก็จะแยก พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกนะครับ อะไรไง ต้องติดตามชม ครั้งต่อไปนะครับ ว่ากบบ่อดิน มันจะโตเร็วหรือไม่ เราต้องทำหลายๆแบบนะครับ ยังไงวันนี้ ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คราวหน้า จะให้ท่าน ได้มาดูอีก หนึ่งรอบนะครับ สวัสดีครับ